สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chutinan Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำบ่อพักน้ำเสียนะคะเป็นการทำเองในครอบครัวนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ใช่ช่างนะคะ วันนี้พ่อบ้านทำเองช่วยกันทำค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้ซื้อบ่อพักน้ำเสียสำเร็จรูปนะคะ เป็นบ่อพักน้ำเสียปูนสำเร็จรูปนะคะ เราซื้อไซส์เล็กมานะคะ ขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะคะ ร้านอิฐหินปูนทรายนะคะ ก็จะมีขายนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขุดนะคะ ขุดหลุมนะคะ เทลีนนะคะ เพื่อปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ฐานของหลุมนี้ทรุดนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาบ่อพักน้ำเสียสำเร็จรูปตัวนี้นะคะ ลงไปนะคะ จากนั้นก็ปิดก้นบ่อนะคะ ด้วยปูนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ พ่อบ้านของเรานะคะ ก็ทำการขุดหลุมนะคะ เพื่อที่จะเอาบ่อพักน้ำเสียสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ ลงไปตรงนี้นะคะจะเป็นท่อที่ต่อมาจากซิงค์ล้างจานในครัวนะคะ ซึ่งเราก็ทำกันเองนะคะ วันนี้นะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อะไรที่ทำเองได้นะคะ เราก็จะทำเองนะคะ จะได้ประหยัดงบไม่ต้องจ้างช่างด้วยค่ะ ก็ให้กำลังใจพ่อบ้านไปด้วยกันค่ะ ขุดนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ สู้ๆค่ะพ่อบ้าน
ตอนนี้นะคะเราขุดหลุมไว้แล้วเราก็เทลีนไว้ก่อนนะคะ เพื่อปรับระดับนะคะ แล้วก็ไม่ให้พื้นดินตรงนี้ทรุดด้วยนะคะ แล้วก็ขุดหลุม แนววางท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่จะต่อมาทางนี้ ตรงนี้เป็นน้ำจากอ่าอ่างล้างจานนะคะ อันนี้เราทำกันเองในบ้านนะคะ พ่อบ้านแม่บ้านทำกันเองนะคะ ช่วงนี้ก็งบน้อยค่ะ อะไรทำเองได้ก็ทำเองไปก่อนจ้า
ปูนที่เราเทรองพื้นแห้งแล้วนะคะ เราก็เอาบ่อพักน้ำเสียลงไปเลยค่ะ พอเราเอาบ่อพักน้ำเสียลงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดก้นบ่อนะคะ ด้วยปูนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำซึมออกไปข้างนอกนะคะ ไม่งั้นพื้นดินแถวนี้ก็อาจจะทรุดได้นะคะ เราจะใช้ปูนนะคะ เท ปิดก้นหลุมกันนะคะ เทปูนเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งให้แห้งพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเรามาต่อท่อกันค่ะ เราใช้ค้อนนะคะ ทุบเบาๆ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นวงกลมตรงนี้เราสามารถทุบออกได้นะคะ ตามขนาดไซส์ท่อที่เราจะยัดเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อบ้านก็กำลังต่อท่ออยู่นะคะ ทำตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้ว วันนี้พระจันทร์สวยมากๆเลยนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ถ่ายรูปพระจันทร์มาฝากก็คือ วันนี้นะคะ วันที่ทำท่อระบายน้ำทิ้งนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เสร็จเลยนะคะ เวลาที่เราใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนจบนะคะเราก็ ใช้ปูนนะคะ ฉาบปิดรูช่องว่างที่เราทุบไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำซึมออกมาด้านนอกนะคะ เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปูนแห้งดีแล้วนะคะ เราก็ทำการ ปิดนะคะ กลบดินปิดนะคะ แต่ว่าก่อนจะกลบดินปิดนะคะ เราก็อย่าลืมทดสอบก่อนนะคะ ว่าน้ำไหลดีหรือเปล่า ได้ระดับหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ นี่น้องใจแอนค่ะ จำกันได้หรือเปล่าคะ น้องโตแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ จบคลิปด้วยคลิปน้องใจแอนนะคะ สวัสดีค่ะ